กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาแล้วพบเจอกับผมหนึ่งยุคลอีซี่ยุคลวันนี้มาติดตามสถานการณ์ระดับประเทศนะระดับประเทศซึ่งก็ยืดเยื้อคาราคาซังมา ต่อเนื่องนะครับต่อเนื่องหลังจากพ้นกำหนด หรือจะบางคนเรียกว่าเส้นตายเลยนะครับ18 ธันวาคมที่ผ่านมาทหารว้า ยังไม่ได้ถอนกำลังออกจากพื้นที่อธิปไตย ของประเทศไทยนะครับประชาชนคนไทยทั้งประเทศก็ตั้งคำถามว่า ไม่ว่าจะเป็นว้าแดงไม่ว่าจะเป็น กองทัพภาคที่3ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลเมียนมาโดยมินอองไลน์เนี่ยนะครับตอนนี้ทำอะไรกันอยู่โดยเฉพาะทางฝั่งไทย ซึ่งข้อมูลจากในพื้นที่ยืนยันค่อนข้างตรงกันนะครับว่า เราถูกลุกล้ำ ดินแดน หรือว่าอธิปไตยจริงนะครับ ตามรายงานเนี่ยบอกว่าทหารว้าแดงหรือว่ากองทัพสหรัฐว้า นะ UWSA ในรัฐฉานเมียนมาเนี่ยนะครับได้กระจายกำลังเข้ามาลุกล้ำอธิปไตยของประเทศไทยเนี่ยนะครับทางพื้นที่ของอำเภอปายแล้วก็อำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ตามข้อมูลเนี่ยบอกว่าลุกล้ำเข้ามาประมาณ 1-2 กิโลเมตรนะฮะ 1-2 กิโลเมตรด้วยกันนะ แล้วก็ลงหลักปักฐานด้วยนะครับการย้าย ฐานทัพของ ว้าแดงเนี่ย ก็ไม่ได้ทำโดยง่ายนะครับ เพียงแต่ว่าสาระสำคัญมาอยู่ตรงนี้ คือล่าสุดเนี่ยทางฝั่งของไทยเนี่ยพิสูจน์แล้ว ว่าล้ำมาระดับประมาณ2 กิโลเมตรนะครับ นะ ในพื้นที่ที่เรียกว่าหนองหลวงจะอยู่ใกล้กับแหล่งน้ำธรรมชาติก็เหมาะสมนะครับกับการตั้งฐานที่มั่น ซึ่งการเข้ามาลุกล้ำเข้ามาในระดับไกล 1-2 กิโลเมตรจะบอกว่าไม่รู้จะบอกว่าผิดพลาดแต่เมื่อมีการสื่อสารกลับไปผ่านทางกองทัพผ่านทาง ทัพภาคที่3แล้วเนี่ยนะครับทำไมใช้คำนี้นะฮะ ทำไมถึงยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนสร้างความงุนงงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ลองเปรียบเทียบ กับเรือประมงของไทยที่จังหวัดระนอง ซึ่งทางฝั่งของรัฐบาลเมียนมาโดยทหารของเขาเนี่ย อ้างว่าเราเนี่ยนะครับไปลุกล้ำอธิปไตยของเขา เขาไม่เจรจาเขาไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยนะครับเขายิงเลยนะ ตัดสินจำคุก 4-6 ปี ตอนนี้ยังสับสนกันอยู่นะฮะยังสับสนกันอยู่เลย ว่าจะตัดสินจำคุกว่าจะปล่อยตัว เจ้าของเรือแล้วก็ลูกเรือเนี่ยออกมาเมื่อไหร่ รัฐบาลก็ได้แต่บอกว่าน่าจะเกิดขึ้นสักประมาณ ช่วงต้นปีหน้า ดูนะดูท่าทีนะ คือว้าแดง ซึ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์อยู่ในพื้นที่ของประเทศเมียนมาเนี่ยนะครับ บุกเข้ามา ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่พอเป็นเรือประมงของไทย ลุกเข้าไปจริงหรือไม่จริงก็ตามแต่นะครับทางฝั่งของประเทศเมียนมาเขายิง เขาจับ เขายิงเขาจับ แล้วก็ตัดสินติดคุก มันสะท้อนให้เห็นถึง ความแข็งกร้าว นะความอะไรความมั่นคง ของประเทศชาตินะครับไม่ได้มาเสี่ยมไม่ได้มาจะนำเสนอข่าวในลักษณะของการยุแยงตะแคงรั่วนะครับแต่มันก็อดที่จะคิดไม่ได้จริงๆแล้วเปิดหัวออกมา แบบนี้กันก่อนนะให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบผมก็ตามข่าวนี้มาหลายวันแล้วนะครับว่า คือ ถ้าเอาภาษาแข็งกร้าวนะครับจะบอกว่าเราเนี่ย ขีดเส้นตายไปแล้ว18 ธันวาคม แต่ถ้าเป็นภาษาเอาแบบซอฟต์ๆหน่อยนะ ซอฟต์ๆกันหน่อย ก็บอกว่ามันเป็นกำหนดที่เราตกลงกันเอาไว้แล้ว แล้วก็อย่างที่ทราบนะครับว่ามันก็จะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติด นะมันมีปัญหาเรื่องของยาเสพติดเพราะว้าแดงเนี่ยเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วกระทบกระเทือนต่อความมั่นคงของประเทศชาติอย่างหนักเลยนะฮะ ทีนี้พอเราไปดูความเคลื่อนไหวคือเราก็ต้องดูความเคลื่อนไหวของกองทัพภาคที่3นะครับ ที่ดูแลรับผิดชอบอธิปไตยและก็ความมั่นคงในพื้นที่เนี่ย ว่าจะเอาอย่างไร นักข่าวไปติดตามพลโทกิติพงษ์แจ่มสุวรรณนะครับ เป็นแม่ทัพภาคที่3เมื่อวานนี้เป็นประธานเปิดกิจกรรมเสริมทักษะและก็ศักยภาพการปฏิบัติงานพัฒนาพื้นที่เพื่อเสริมความมั่นคงตามแนวชายแดนเอาระดับจังหวัด ร่วมกับจังหวัดพื้นที่ตอนในประจำปี 2568 นะครับ ก็ไม่รู้นะครับว่าการดำเนินการดังกล่าวเนี่ยเป็นขั้นตอนนะขั้นตอน ของการ ดำเนินการจากเบาไปหาหนัก เพื่อส่งสัญญาณไปถึงกองทัพว้า ให้ถอยกำลังเนี่ยให้ถอนกำลังออกจากดินแดนของประเทศไทยของเราหรือไม่นะหรือไม่ นักข่าวก็เลยไปสอบถามท่านแม่ทัพภาคที่3ตรงๆเลยครับ ว่ากรณีของกลุ่มว้าแดงที่ลุกล้ำเข้ามาในดินแดนของประเทศไทย ในบทบาทความรับผิดชอบของกองทัพภาคที่3เรามีความพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ หรือพร้อม ที่จะรบในทุกสถานการณ์ครับ บอกแบบนี้นะพร้อมรบทุกสถานการณ์ แต่เนื่องจากว่าการเจรจานั้นยังคงมีหลายระดับชั้นขึ้นไป ที่ยังสามารถตกลงเจรจากันอยู่อ๋อยังเจรจากันอยู่นะครับคือถ้าฟังตามนี้นะฮะ การใช้กำลังจะเป็นทางเลือกสุดท้ายความขัดแย้งมันมีอยู่ทั่วโลกไม่จำเป็นแล้วก็อย่าไปเพิ่มความขัดแย้งอีกค่อยๆแกะคำพูดของท่านแม่ทัพภาคที่3นะฮะ ส่วนในวันที่18ธันวาคมไม่ใช่กำหนดเส้นตายท่านเปลี่ยนนะฮะหลายคนที่เข้าใจว่ามันผมถึงบอกไงครับว่าจะเรียกว่าเส้นตายเนี่ยมันก็ดูรุนแรง นะท่านบอกว่ามันไม่ใช่เส้นตายนะ เพียงแต่ฝั่งตรงกันข้ามจะมาให้คำตอบเท่านั้น ทหารกองทัพภาคที่3ขณะนี้มีความพร้อม24ชั่วโมง และในช่วงนี้อยู่ในช่วงของการฝึกตามวงรอบประจำปี อาจจะมีการเคลื่อนย้ายกำลังพลและอาวุธยุทโธปกรณ์เข้าสนามฝึกในพื้นที่ต่างๆนะฮะ คือถ้าถอดจากคำพูดของแม่ทัพภาคที่3เนี่ย มีอยู่ 2-3 ประเด็นนะครับประเด็นที่1ก็คือถ้าพร้อมรบอะพร้อม กำลังพลยุทโธปกรณ์เนี่ยพร้อมอยู่แล้วพร้อมแบบ 100% เลยนะครับแต่ว่า มันไม่ใช่วิถีทางที่ดีนะฮะ ตอนนี้อยู่ในระดับการเจรจา มีหลายระดับขึ้นไป นะ คิดว่าสามารถตกลงกันได้ <laughs> คิดว่าสามารถตกลงกันได้นะ คิดว่าสามารถตกลงกันได้การใช้กำลังจะเป็นทางเลือกสุดท้าย อย่าเพิ่มความขัดแย้งเข้าไป วันที่18ไม่ใช่กำหนดเส้นตาย แต่เป็นวันที่ฝ่ายตรงกันข้ามจะมาให้คำตอบ นะฮะท่านใช้ภาษาที่มันซอฟต์อะ คำถามครับก็คือว้าแดงเนี่ยมาให้คำตอบแล้วหรือยัง ว่าเขาจะตัดสินใจกันอย่างไร นะ พร้อม24ชั่วโมงนั่นแหละนะครับ และในช่วงนี้อยู่ในช่วงของการฝึก มีการเคลื่อนย้ายกำลังพลและอาวุธยุทโธปกรณ์คือการฝึกการใช้ยุทโธปกรณ์ของทางทหารเนี่ยนะครับมันเป็นหนึ่งในมาตรการนะคุณผู้ชมมันไม่ใช่แบบว่า ฝึกทั่วไปมันเป็นการแสดงแสนยานุภาพ <laughs> แสดงแสนยานุภาพโชว์อาวุธโชว์การฝึกโชว์การซ้อมพร้อมรบ ให้กับว้าเนี่ยเขาได้เห็น ว่าเรามีนะ ยานะแสดงให้เห็นแล้วนะ เพราะนั้น หนึ่งคุยแล้ว หนึ่งคุยแล้วแต่ทางฝั่งนู้นไม่แน่ใจว่าตอบกลับมาแบบไหน สอง ซ้อมรบให้ดู นะเบ่งกล้ามให้ดูว่าง่ายๆให้เห็นภาพนะเบ่งกล้ามให้ดู แต่ปฏิบัติการหลังจากนั้นที่จะใช้กำลังเนี่ยยังมาไม่ถึงนะครับ แต่กองทัพภาคที่3ยืนยันว่าพร้อม24ชั่วโมงครับ นะ ทัพภาคที่3บอกว่าพร้อม24ชั่วโมงนั้นนี่คือสถานการณ์ข่าวล่าสุดแล้วนะครับหากคุณผู้ชมชื่นชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนออกไปได้ผมจะเน้นการรายงานข่าวที่กระชับแล้วก็ชัดเจนแล้วก็ฉับไวนะครับ1เลย18มาแล้วว้าไม่ถอย <laughs> ลุกล้ำเข้ามาจริงนะครับข้อมูลยืนยันนะว้าไม่ถอย2ทัพภาคที่3รอคำตอบอยู่จากฝั่งนั้น นะ เจรจา ซ้อมรบโชว์เจรจาซ้อมรบ เรื่องของการใช้กำลังพร้อม24ชั่วโมงแต่ ไม่ทำนะ แล้วสรุปมันจะไปจบที่ตรงไหนอย่างไร ก็แน่นอนครับคนก็อดพูดถึงไม่ได้เอาไปเปรียบเทียบกับกรณีของ ลูกเรือประมงคนไทยอะครับที่ระนอง โดนจับ ฝั่งของพม่าเนี่ยไม่พูดไม่เจรจาไม่อะไรทั้งนั้นนะครับ ยิงเลยนะ ฝั่งของพม่าเนี่ยนะ คือ เราล้ำดินแดนของเขาหรือเปล่ายังไม่ชัวร์เลยนะ แต่โดนยิงก่อนแล้ว นะ แล้วก็โดนจับ แล้วศาลเขาก็ตัดสินติดคุกเลยตั้งแต่4 ถึง 6 ปี พอมาเทียบเคียงกับกรณีของว้า โอ้โหมันก็ทำให้เห็นถึงข้อเปรียบเทียบนั่นแหละครับ นะก็ทำให้เห็นถึงข้อเปรียบเทียบคือ มันต้องมีอะไรเงื่อนงำมันต้องมีอะไรลึกลับซับซ้อนแต่แน่นอนการแสดงออกแบบนี้จะทำให้อีกฝั่งหนึ่ง ได้ใจหรือเปล่า นะ ได้ใจหรือเปล่าจากลุกเข้ามา 1-2 กิโลเนี่ยนะฮะลุกเข้ามาพักใหญ่แล้วนะครับถึงขนาด ลงหลักปักฐานนะครับ นะ ที่ในพื้นที่เขตอำเภอปางมะผ้ากับอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ นะ ตามรายงานในพื้นที่เนี่ยบอกว่าฝ่ายปกครองเนี่ย ซ้อมเตรียมความพร้อมกับชาวบ้านแล้วนะครับ หากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันน่ะ เตรียมการกับชาวบ้านแล้วนะ มันไม่ได้มันดูเหมือนนิ่งๆนะครับแต่สถานการณ์นี้ประมาทไม่ได้เตรียมการกับชาวบ้านไว้แล้วหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน นะ ทีนี้เขาเข้ามา 1-2 โล ถ้าไม่ทำอะไรกลัวว่ามันจะขยายเข้ามาลึกขึ้นมาอีกหรือเปล่า นะ จะเข้ามา3 โล 4 โล 5 โล เพราะตามรายงานบอกว่า พื้นที่ที่ว้าเข้ามาเนี่ย ในทางยุทธศาสตร์เนี่ยนะครับ มันเหมาะแก่การ ตั้งกองกำลัง เพราะอยู่ใกล้กับแหล่งน้ำชื่อว่า หนองหลวง นะตามรายงานในพื้นที่นะอยู่ใกล้กับแหล่งน้ำ อยู่ใกล้กับแหล่งน้ำเขาเข้ามาด้วยวัตถุประสงค์อะไรเราก็ไม่ทราบ แต่สำหรับว้าแดงเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องของ ยาเสพติด ยาเสพติดก็เป็นปัญหาความมั่นคงของประเทศชาติ อยู่แล้วนะครับ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณผู้ชมในฐานะที่เป็นคนไทยคนหนึ่งเนี่ยคิดว่า กองทัพภาคที่3รัฐบาลเนี่ย ต้อง จัดการให้เด็ดขาด เพื่อเป็นการป้องปรามในอนาคต นะเอาเด็ดขาดเลยป้องปรามในอนาคตเพราะถ้าไม่เด็ดขาดก็มีความเป็นไปได้สูงว่าอีกฝั่งก็ต้องได้ใจคนเรามันก็ปกติธรรมดา นะครับเข้ามาแล้วได้ประโยชน์อยู่ใกล้แหล่งน้ำ หรือมี เหตุผลกลใดก็ตามแต่ได้อาณาเขตเพิ่ม เขาจะหยุดอยู่แค่เพียง 1-2 กิโลเมตรเหรอหรือเขาจะล้ำเข้ามาเรื่อยๆโอ้โหนะ คนไทยก็จดจดจ้องจ้องกันอยู่ว่าสถานการณ์นี้ เราจะปล่อยให้มัน คาราคาซังอ่ะผมใช้คำนี้แล้วกัน นะ คือกองทัพภาค3สภาความมั่นคงกองทัพบกรัฐบาล หรือแม้กระทั่งกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยจะทำยังไงมันก็ควรจะมีสักทางหนึ่ง ปล่อยคาราคาซังแบบนี้มันทำให้ ประเทศไทยถูกมองในทางที่มันอ่อนแอ มันทำให้เราถูกมองไปในทางที่มันด้อย นึกออกใช่ไหมครับเรื่องของอธิปไตยมันเป็นเรื่องของการปกป้อง มันต่อรองไม่ได้มันคุยกันไม่ได้ มันจะเจรจากันยังไงคุณผู้ชมครับเรื่องของอธิปไตยล้ำเข้ามา คือถ้าเป็นในพื้นที่ที่มันแบบว่าก้ำกึ่งพื้นที่ที่เขาเรียกว่าอะไรนะทับซ้อน นะพื้นที่50-50ยังไม่ชัวร์ เกี่ยวข้องกับสนธิสัญญาในต่างประเทศเนี่ยอันนั้นก็ ระดับหนึ่งแต่ถ้ามันใช้คำว่า ถึงขนาดใช้คำว่าลุกเข้ามาในพื้นที่อำเภอปางมะผ้าอำเภอปายของแม่ฮ่องสอนแล้วอ่ะ มันใช้คำนี้แล้วอ่ะ มันจะ ตกลงเขาจะลบกันไหมครับรอฟังข่าวอยู่อ๋อเมื่อกี้นี่ผมอัปเดตนะเป็นบทสัมภาษณ์ของท่านแม่ทัพภาค3บอกว่าอันนั้นเป็น ขั้นตอนสุดท้าย นะ อันนั้นเป็นขั้นตอนสุดท้ายถ้าพูดถึงการรบรากันเนี่ยนะครับแน่นอนครับ ทหารไทยยุทโธปกรณ์ของไทยมีเครื่องบินมีอะไรต่างๆเนี่ยนะของเราก็น่าจะพร้อมกว่าอยู่แล้วแต่อย่าลืมนะครับใน ยุทธศาสตร์ของพื้นที่เนี่ยมันเป็นภูเขา แล้วว้าเองก็มีความชำนาญในเรื่องของพื้นที่ในเรื่องของภูเขา ทหารราบอะฮะ นะการรบในพื้นที่ทหารราบเนี่ยว้าเองก็ มีความช่ำชองนะมีความเข้มแข็งแต่เรื่องของหนักเนี่ยอาวุธหนักเนี่ยก็ต้องทางฝั่งของประเทศไทยนะฮะ แต่แม่ทัพภาค3ท่านยืนยันละ ว่าไม่ต้องการให้มันไปถึงจุดนั้นนะครับ นะ แล้วก็ตามข่าวกันแบบรายวันวันนี้วันที่19แล้วไงเลยวันที่18วันที่19แล้ว เดี๋ยวก็ต้องรอฟังว่า ทางฝั่งว้าเนี่ยเขาตอบมาว่าไง คือมันตอบเป็นอย่างอื่นไม่ได้นะครับ ยังไงก็ต้องถอนนะครับ เพราะอะไรรู้ไหม ก็เพราะมันล้ำเข้ามาแล้วไง มันต่อรองกันไม่ได้ มันก็เหมือนกับเราเป็นเจ้าของบ้านบ้านธรรมดา แล้วมีคนใครก็ไม่รู้ลุกล้ำเข้ามาในบ้านเราอะ ลุกเข้ามาเลยอะ มันจะต้องเจรจาอยู่ไหมครับ มันก็ต้องคุณต้องออกไป มันไม่มี นี่ก็สังคมไทยนะฮะประชาชนคนไทยไม่ได้แบ่งเสื้อแบ่งสีนะฮะกำลังจับตามองอยู่ว่ากองทัพไทย รัฐบาลจะจัดการปัญหานี้กันอย่างไร